เรื่องที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันวันนี้นะครับ มันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานะ แต่เชื่อไหมครับว่ามันมีแง่คิดที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่เยอะมาก เรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ตลาดเช้าแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายครับ เป็นที่ที่บทเรียนสำคัญของชีวิตได้เปิดเผยตัวเองออกมา ในช่วงเวลาที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลองนึกภาพตามนะครับ ฉากหลังของเรื่องนี้คือช่วงที่น้ำท่วมใหญ่เพิ่งจะลดลงไป คือภาพของสายน้ำที่มันไหลผ่านไปแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับอดีตเลยนะ ที่มันผ่านไปแล้ว แล้วก็ไม่กลับมาอีก มันเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังนั่นเองครับ แล้วทีนี้ท่ามกลางบรรยากาศที่เริ่มจะกลับมาคึกคักนี่แหละครับ เราก็ได้เจอกับตัวละครหลักของเรื่องนี้ เธอก็คือน้องแพร หญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังเดินเลือกซื้อของจำเป็น เหมือนกับชาวบ้านคนอื่น ๆ ในตลาดที่ชีวิตก็ต้องดำเนินกันต่อไป
ในตอนแรกเนี่ยแพรก็ดูค่อนข้างจะสงบนะครับ ถึงแม้จะเหนื่อยกับการเก็บกวาดบ้านหลังน้ำลด แต่ในใจก็เริ่มดีขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ พอเห็นว่าทุกอย่างมันกำลังจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เป็นความสงบเงียบ ที่เธอเองก็คงไม่คิดหรอกครับว่า พายุลูกใหญ่กำลังจะพัดเข้ามาในชีวิต โดยไม่ทันให้ตั้งตัว
แล้วความสงบนั้นก็อยู่ได้ไม่นานครับ ในขณะที่แพรกำลังก้มๆเงยๆเลือกผักอยู่นั้นเอง จู่ๆก็มีเสียงเรียกชื่อเธอขึ้นมาจากข้างหลัง เป็นเสียงที่เธอคุ้นเคยนะ แต่มันเป็นเสียงจากอดีต เสียงที่เธอได้ไม่ได้ยินมาหลายต่อหลายปีแล้ว
ใช่เลยครับ เสียงนั้นแหละที่พัดพาเอาเงาจากวันเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตของเธออีกครั้ง ซึ่งก็คือการปรากฏตัวของมานพอดีตสามีของเธอนั่นเอง ถูกต้องแล้วครับ ชายคนนั้นคือมานพอดีตสามีของแพร การเจอกันแบบไม่คาดฝันนี่แหละครับ โอ้โห มันเปลี่ยนบรรยากาศตลาดที่กำลังคึกคักเนี่ย ให้กลายเป็นความเงียบที่มันน่าอึดอัดขึ้นมาทันทีเลย
เราจะเห็นเลยนะครับว่ามันคือความขัดแย้งที่ชัดเจนมาก ด้านหนึ่งก็คือมานพที่ยังคงยึดติดกับวันวานแล้วก็อยากจะขอคืนดี แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความจริงในปัจจุบันของแพรที่เธอได้ก้าวไปข้างหน้า มีครอบครัวใหม่ที่อบอุ่นแล้ว แล้วเรื่องมันก็ยิ่งตึงเครียดขึ้นไปอีกครับ เมื่อคนรักคนปัจจุบันของแพรเดินเข้ามาพอดีเป๊ะ จากเรื่องส่วนตัวของคนสองคนเนี่ย กลายเป็นว่าต้องมาเผชิญหน้ากันต่อหน้าคนทั้งตลาดเลย
แล้วในจังหวะที่ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไปกันใหญ่นี่แหละครับ ผู้ใหญ่ที่คนในชุมชนนับถืออย่างลุงคำกับป้าสายก็ได้เดินเข้ามา ท่านไม่ได้เข้ามาเพื่อจะตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะครับ แต่เข้ามาเพื่อจะชี้ทางสว่างให้ด้วยหลักธรรมคำสอน
ลุงคำก็เลยให้สติมานพด้วยคำพูดที่แบบเรียบง่ายมาก แต่ลึกซึ้งสุดๆ ท่านเปรียบว่าอดีตมันก็เหมือนกับสายน้ำนั่นแหละ ที่ไหลผ่านไปแล้ว เราจะกลับไปยึดมันไว้เนี่ย มันก็ทำไม่ได้
แล้วเพื่อจะย้ำคำพูดของลุงคำให้ชัดขึ้นไปอีกนะครับ มันก็มีพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งที่ตรงกับเรื่องนี้เป๊ะๆเลยคือ อตีตัง นานวาคเมยะ ซึ่งแปลได้ว่าบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ อย่ามัวแต่ไปอาลัยอาวรณ์ถึงอดีต เพราะมันจะทำให้เราทุกข์ในปัจจุบันนี่แหละครับ
และป้าสายก็พูดเสริมขึ้นมาทันทีเลยครับ ชี้ให้เห็นผลแบบตรงๆเลยว่า ใจที่มันยังไปผูกติดอยู่กับเรื่องเก่าๆเนี่ย มันไม่มีทางหาความสงบสุขได้หรอก ก็เป็นการย้ำในเรื่องเดียวกันนะครับ แต่มาจากอีกมุมมองหนึ่งที่มันเข้าถึงใจได้ง่ายขึ้น
พอได้รับคำแนะนำดีๆ จากผู้ใหญ่ทั้งสองท่านแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องเลยครับ เมื่อคำสอนเหล่านั้นมันค่อยๆ ซึมเข้าไปในใจที่กำลังสับสนของมานพ
อันนี้เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มาจากคนรักปัจจุบันของแพร คือเขาไม่ได้มองว่าอดีตเป็นสิ่งที่ต้องลบ หรือต้องลืมนะ แต่กลับมองว่ามันเป็นบทเรียนที่ทำให้เรารู้จักคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ ในวินาทีนี้ต่างหาก
คำพูดเหล่านั้นมันเหมือนกับไปโดนใจของมานพเข้าอย่างจังเลยครับ เราจะเห็นได้เลยจากแววตาของเขาที่เริ่มสั่นๆ มีน้ำตาคลอขึ้นมา มันเป็นวินาทีที่เขาเริ่มตระหนัก แล้วก็ยอมรับความจริงได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ครั้งสำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย
แล้วในที่สุด คำพูดที่แสดงว่าเขาเข้าใจแล้วก็พร้อมจะปล่อยวางจริงๆ ก็หลุดออกมาจากปากของมานพครับ เป็นการคลายปมทุกอย่างด้วยความเข้าใจ แล้วก็อวยพรให้แพรได้มีความสุขกับชีวิตปัจจุบันของเธออย่างจริงใจ
พอมานพเลือกที่จะก้าวข้ามเงาในอดีตไปได้แล้วเนี่ย เรื่องทั้งหมดก็เหมือนจะคลี่คลายไปในทางที่ดีครับ ซึ่งมันก็ยิ่งเน้นย้ำให้เราเห็นถึงความสงบสุขที่เกิดจากการมีสติอยู่กับปัจจุบัน
ภาพที่ตามมามันน่าสนใจมากนะครับ คือรอบๆตัวเนี่ย เสียงในตลาดยังคงจอแจวุ่นวายเหมือนเดิม แต่ในใจของทุกคนที่นั่นกลับนิ่ง สงบ อย่างไม่น่าเชื่อเลย
แล้วลุงคำก็ทิ้งท้ายไว้ได้คมคายมากๆครับ ท่านเชื่อมโยงกลับไปที่เหตุการณ์น้ำท่วมตอนต้นเรื่องเลยนะ แล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นว่า ไอ้อุทกภัยทางกายที่ทำให้บ้านพังเนี่ย มันยังไม่แย่เท่ากับอุทกภัยในใจ ที่มันเกิดจากความโกรธ ความยึดติด ซึ่งไอ้แบบหลังเนี่ย มันทำลายชีวิตเราได้ทั้งชีวิตเลย
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญจากเรื่องราวในตลาดเช้าวันนี้เนี่ย ก็จะมีอยู่ 3 ข้อหลักๆ เลยครับ ข้อแรกคือยอมรับให้ได้ว่าอดีตมันจบไปแล้ว เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ข้อ 2 คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลปัจจุบันที่เรามีอยู่ตอนนี้ให้ดีที่สุด และข้อ 3 คือเมื่อเราทำสองข้อแรกได้แล้วเนี่ย อนาคตมันก็จะดีงามตามไปด้วย ใจที่มีเมตตาและรู้จักปล่อยวางนั่นเองครับ
สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวจากตลาดเช้าที่เชียงรายในวันนั้น ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกัน ว่าบางที เงาจากอดีตของตัวเราเองกำลังบดบังแสงสว่างในปัจจุบันของเราอยู่หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าจะลองนำกลับไปทบทวนกันดูนะครับ